สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม พลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ผอ.ปรีชา ขึ้นศาลวันนี้ เป็นพยานจำเลย คดีลุกป่าสงวนสร้างพญานาค ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม และเรียกร้องให้ตั้งกรรมการสอบวินัย คดีลุกป่าสงวนสร้างพญานาค เป็นคดีอาญาหมายเลขดำ ออ่าง เก้าเจ็ดหนึ่ง ทับสองห้าหกสี่ มีจำเลย สามคน ศาลนัดสืบพยาน วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คดีนี้เป็นความผิดต่อพรบป่าไม้ และพรบป่าสงวนแห่งชาติ กรณีสร้างพญานาคในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ผอ.ปรีชา ขึ้นสืบพยานวันนี้ ลุงอาจบอกว่าได้ตรวจสอบแล้ว พบว่าผอ.ปรีชาเป็นพยานให้จำเลย คดีลุกป่าด้วย และจะขึ้นสืบพยานในศาลวันนี้ ก่อนหน้านี้ลุงอาจบอกว่ากำลังทำหนังสือถึงหน่วยงานต้นสังกัดของข้าราชการคนนี้ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เป็นข้าราชการของแผ่นดิน แต่เป็นพยาน เพื่อให้จำเลยพ้นผิด ลุงอาจบอกว่าข้าราชการคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุในวันที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่บ้านจำเลย แต่ไม่ยอมลงชื่อในบันทึกการจับกุม อ้างว่ามีธุระด่วนรีบกลับ ผอ.ปรีชายังเป็นพยานให้จำเลย ในคดีไม้ท่อนโสระพีด้วย ซึ่งสืบพยานเสร็จสิ้นไปแล้ว ศาลให้เวลา ยี่สิบ วัน ให้จำเลยไปหาหน่วยงานตรวจสอบไม้ และให้ไปตัดสินใจว่าจะตรวจสอบไม้หรือไม่ มัดตาสัง เตรียมเผา ลุงอาจคาดว่าศาลจะตัดสินปลายเดือนมีนาคม ถ้าเขามีความผิด กรมป่าไม้ก็จะใช้อำนาจทางกฎหมายทุบทิ้ง พญานาคทันที เรื่องนี้เราคุยกันไว้แล้ว ยืนยันว่า ปทส ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์เป็นประโยชน์ต่อคดีนี้ เหมือนกับมัตตาสังเตรียมเผาได้เลย ดูแนวทางฝ่ายจำเลย พยายามให้จำเลยที่สอง กับสามหลุด และให้จำเลยที่หนึ่งรับผิดเพียงคนเดียว โดยบอกว่าจำเลยสองและสามมาช่วย ไม่มีค่าตอบแทน ไม่รู้ว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตามจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม เป็นจำเลยร่วม ร่วมกันตัดไม้จะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ โซเชียลวิจารณ์สนั่นไม่เหมาะสม หลังจากที่คุณอัจฉริยะ พูดถึงเรื่องที่ผอ.ปรีชาเป็นพยานให้จำเลย คดีลุกป่าสงวน ชาวโซเชียล ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า ไม่เหมาะสม ยอมเสียศักดิ์ศรี เป็นพยานให้กับจำเลย เป็นข้าราชการ รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชน แต่กลับไปเป็นพยานให้จำเลยคดีลุกป่า ควรถูกตั้ง กรรมการสอบ ผู้พิทักษ์ป่าใช้กับคนคนนี้ไม่ได้ นี่คงไม่ใช่งานแรกสวยแน่ที่ไปยุ่งกับจำเลย และหลายคนเรียกร้องให้ลุงอัดร้องเรียนให้มีการตั้งกรรมการสอบวินัย แนะแสดงสปิริตลาออก พี่โจอมรินทร์บอกว่า ผมสงสัยเป็นถึงข้าราชการระดับสูงเกี่ยวข้องกับการดูแลผืนป่า กลับมาเป็นพยานฝ่ายจำเลย อย่างนี้ไม่น่าจะอยู่ในประเทศไทย คำว่าข้าราชการ ก็บ่งบอกว่า ข้าราชการคือข้าของแผ่นดิน ผอ.ท่านนี้เป็นกุนซือจำเลยหรือเปล่า กระโดดมาเล่นเป็นฝ่ายจำเลย คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นข้าราชการไม่ใช่นักการเมือง เป็นราชการกินภาษีประชาชน คุณต้องมาปกป้องพื้นป่า ไม่ใช่โดดมาเล่นซะเองผมว่าแสดงสปิริตดีกว่า ลาออกจากราชการซะ น่าจะอยู่เป็นกลางดีกว่า จะมาจับไม้จับมือกับจำเลย ผู้ที่ลุกป่าสงวน ผอ.ปรีชาเป็นกุนซือให้จำเลย จากข้อมูลที่ปรากฏในเฟซบุ๊กผอ.ปรีชา ซึ่งเปิดเป็นสาธารณะ พบว่าผอ.ปรีชาเป็น เอฟ ซี จำเลยตั้งแต่แรก มีโพสต์ภาพ ภาพถ่ายร่วมกันเมื่อครั้งที่ผอ.ปรีชาไปหาจำเลยที่บ้านแต่โพสต์นั้นถูกลบไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ ผอ.ปรีชายังได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมกับจำเลยเมื่อครั้งที่จำเลยเข้าไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติแต่โพสต์นั้นได้ถูกลบไปแล้วเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังปรากฏภาพ ภาพถ่ายผอ.ปรีชา กับพระพล เจ้าอาวาส วัดด่านพระอินทร์ ที่มีคนสนิทสนมกับจำเลยพลด้วย รวมถึงมีภาพถ่ายกับทนายสมเกียรติ ทนายของจำเลยพล คดีไม้ทอนโสระพี และคดีลูกป่าสงวน ที่สำคัญคือพระแจ๋วเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาปอง ซึ่งเป็นผู้ที่ให้เหล็กไหลน้ำหนึ่งกับจำเลยพล พูดในไลฟ์สดเมื่อหลายเดือนก่อนว่า ผอ.ปรีชาเป็นคนแนะ แนะนำให้ทำประชาคมชาวกกอกเรื่องพญานาค เพื่อเสี่ยงไม่ให้พญานาคถูกทุบทิ้ง ผอ.ปรีชาเคยถูกสั่งย้าย เมื่อครั้งที่เป็นผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า บอเก้า เนื่องจากถูกลูกน้องร้องเรียนเรื่องการทำงาน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อยากรู้ค่ะคนแบบนี้ยังจะเป็นผอ.อีกหรือคะ คุณสันตติกุลได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า บ้านเรา ระบบการตรวจสอบข้าราชการที่ทำผิดวินัย บทลงโทษถึงขั้นให้ออกจากราชการค่อนข้างยากครับส่วนใหญ่ก็จะสั่งย้ายครับ ถ้าจะเอาเรื่องจริงๆคงไม่ยากค่ะ เจ้าหน้าที่อย่าปิดหูปิดตาเท่านั้นแหละ อะไร ก็ไม่ยากค่ะ แม้ว่าชีวิตของปรีชา จะยืนอยู่ได้แค่ชั่วคราวแต่ความเลวที่ทำไว้ จะตราตรึงอยู่ยาวนาน จัดไปครับ ประเทศไทยมีข้าราชการแบบนี้ ถึงไม่มีความเจริญไม่มีความละอายใจในหน้าที่ ไม่อายประชาชนก็อายลูกอายหลานบ้าง สิ่งที่คาใจมากคือผอ.คนนี้สนิทกับพวกจำเลย ถึงขนาดแนะนำวิธี เลี่ยงกฎหมายให้ครับ ได้จากพวยมาเท่าไหร่ปีชงถึงยอมถวายตัว ตั้งกรรมการสอบเป็นคำตอบสุดท้ายครับ